ด้านน้องเล็กคุณชายพีเจมส์ มาก็เตรียมโชว์ลีลารณพีขยี้ใจ ให้สาวๆได้กรี๊ดสลบกันบนเวทีคอนเสิร์ตทีวี3สัญจรเป็นครั้งแรก ที่สนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจันทบุรี เพื่อหาเงินสมทบเข้ากองทุนน้ำใจไทย เพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ ในวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ โดยงานนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะหนุ่มเจมส์จะโชว์ร้องสดๆร่วมกับวงดุริยางค์ทหารเรือ ในเพลงรักแท้เหนือกาลเวลา เพลงประกอบละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพซะด้วยทำเอาเจ้าตัวขอฟิตซ้อมอย่างหนัก เพื่อจะได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ได้ฟินกันสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นร้องผิดร้องถูกเราเองก็กลัวครับเพราะว่าคือมีทั้งหลายชีวิตมาเล่นดนตรีให้เราเล่นที่ดนตรีที่เพราะเราก็ทั้งตื่นเต้นทั้งอยากทำนี้ออกมาให้ดีด้วยครับผมก็ต้องเอาเพลงกลับไปซ้อมให้เยอะๆเพื่อที่คอนเสิร์ตครั้งนี้จะออกมาดีครับ
ความตั้งใจของผมแล้วก็น้องๆดารานักแสดงช่อง 3 ทุกคนที่จะตอบแทนความรู้สึกที่ดีๆ ที่มีให้กับพวกเราชาวช่อง 3 นะครับ เราก็พยายามจะทำงานที่ดูดียิ่งใหญ่แล้วก็ยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูทีวี3สัญจรที่จันทบุรีนะครับเป็นวงออเคสตราแล้วก็มีนักแสดงเยอะมากแล้วทั้งผมแล้วก็พี่อาร์มขึ้นไปร้องด้วยนะครับผม